ไปไหนป๊อป คนเรากำลังจะเดินทางไปเซนไดแล้วตอนนี้เราจะออกจากโรงแรมแล้วแล้วดูนี่นี่ดู แข็งหมดเลย เมื่อคืนรู้สึกจะ-3มั้ง-3แต่ว่าไม่รู้เมื่อเช้าว่าติดลบเท่าไหร่แล้วดูรถของเรา เป็นไอติมเลยจ้า แข็งเป็นไอติมเลยจ้า โอ้โหแล้วดูหน้ารถ แข็งทุกอย่างแข็งหมดนี่บรรยากาศดีมากดูข้างนอกฟ้า
หนาวมาก โคตรสวย ต้องเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ
ตาเปล่าคือสวยมาก สวยจริงๆไงฮะ เมื่อคืนเป็นไรเมื่อคืนเป็นไร ฮะ
อีก600 เมตร
เมื่อคืนกลัวผี
ต่อไป
นู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ซาโอแล้ว อันนี้มันเป็นที่เล่นสกี แล้วเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นกระเช้าตรงนี้ไป ขึ้นไปนู่น มันจะมี2ระดับ มันมี medium กับ high สูงสุดอะรู้สึกจะ 6,000 เยน เอ้ย 3,000 เยนต่อคนไปกลับมั้ง อากาศหนาวมากแล้วนี่ดู snow โอ้เนี่ยเพิ่งตกใหม่ๆเลย เหมือนบิงซู ดู เฮ้ยหนาวมาก ไปขึ้นกระเช้าดีกว่า เช้าแล้วนี่ อันนี้เราขึ้นไปแค่ระดับมีเดียมพอ เพราะว่าข้างบนสุดมันเอาไว้เล่นสกี แล้วก็อันเนี้ย มันไปกับ คนหนึ่ง 1,500 เยน ถูกมากเลยนะ 1,500 เยนไปกลับไม่แพงอ่ะ ดอกเที่ยว แต่ว่ามันก็จะมีบัตรสำหรับคนที่เอามาเล่นสกีบอร์ด พวกเล่นอะไรเงี้ย มันจะเป็นบัตร all day ก็คือขึ้นลงได้ตลอด อันนั้นน่าจะคนละ 6,000 ถึง 7,000 เยนมั้งจำราคาไม่ได้ นี่กำลังจะขึ้นแล้วไป ใช่ นี่เราใกล้จะถึงแล้วบรรยากาศสวยมาก แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันยังไม่เป็น snow monster ที่มันจะเป็นต้นไม้แล้วก็มีน้ำแข็งเกาะเยอะๆมันยังไม่เป็น แต่ว่าอากาศก็หนาวมากแต่ดูข้างหน้านู่นเราจะถึงแล้วนู่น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  บรรยากาศรอบข้าง ทุกอย่างขาวไปหมดเลยอะ
スキー場の名物ゲレンデ、平均斜度38度の
เราจะถึงกันแล้ว
เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
Need to change cars. Please proceed to the ticket gate.
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้ว หนาวมาก-4ไปข้างนอก เร็วๆ โอ้ยโคตรหนาวเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย หนาวชิบหาย ทุกอย่างขาวไปหมดเลย ขาวมากเลย โอ้ โอ้ย เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน ตายสิ คุณจะไม่เชื่อเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ Zao Mountain ที่นี่มันหนาวมาก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ-5 องศา-4 องศา เราจะไม่มีทางรอดเลยถ้าเราไม่มีเสื้อกันหนาวในที่นี่ มันหนาวจริงๆ โอ้ดูข้างหน้าสิ นั่นมันขาวขาวซะจริงๆ ขาวมากๆ ไม่ใช่หิมะนะ น่าจะเป็นอย่างอื่นเอ้ย ตามเรามา โอ้นี่พวกคุณดู หิมะ หิมะที่นี่เราสามารถใส่ น้ำแดงแล้วก็แดกได้เลย ตามเรามา เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศกัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมาที่นี่แล้วคุณไม่มีรองเท้าดีๆเนี่ยคุณจะลื่นหัวทิ่มหัวตำปากแตกได้ เฮ้ย ตายสิ แล้วคุณก็ต้องมีถุงมือกันหิมะเสื้อหนาวอย่างดี โอ้ นี่มันจะมีอีกทางหนึ่งนะ ขึ้นไปทางนู้น มันจะสูงมากๆ สูง สูงสุดๆหนาวเหี้ยๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ทุกคน มันหนาวมากทุกคนจะไม่เชื่อเลยตอนนี้เราอยู่กันบนที่ Zao Mountain แล้วเราก็จะ สิ่งที่เราอยากมาทำตลอดทั้งชีวิต สิ่งที่เราอยากลองดูตรงนั้นเราจะเอาตัวไปคลุก เคยเห็นชุบแป้งทอดป่ะดู เราจะทิ้งตัว วันทูที่ โอ้ยเหี้ยอย่างเย็นอะ ไอ้เหี้ยหนาวชิบหาย โอ้ย โอ้โคตรเย็นสะใจมาก อยากให้ทุกคนมาลองนะครับผม มาเถอะภูมิภาคโทโฮคุ เซนไดมาซึชิมะ แล้วก็ยามางาตะซาโอะโอ้ดีโคตรดี สามารถโอ้ย โอ้ยโอ้ยหนาวหนาว โอ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่อื่นแล้วกำลังลงจาก Zao Mountain แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มหนาวกว่าเดิมแล้วมันหนาวมากแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาไปเที่ยวที่อื่นเพราะว่าที่นี่มัน4 โมงเย็นมันเริ่มมืดแล้วอะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อ